โอเค มันก็จะเด้งอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับผมโอเค แล้วก็รอกันสักแป๊บหนึ่งในหน้าตรงนี้นะ รอขึ้นคำว่า นี่ฮะ การเชื่อมต่อยอดเยี่ยมนะฮะ อันนี้ก็ถือว่า stream กำลังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่ยังไม่เห็นนะครับ อันนี้เรียบ โอเค ภาพขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยครับ ก็ให้เพื่อนๆกดถ่ายทอดสดไปเลยนั่นเองนะครับผม และก็ เรียบ ขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยครับ ก็ให้เพื่อนๆกดถ่ายทอดสดไปเลยนั่นเองนะครับผม และก็ เรียบร้อยครับ ขึ้น stream เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ entertain คนดูตามที่เพื่อนๆอยาก entertain เลยครับ แต่ว่า มันจะมีปัญหาอยู่นะครับ อันนี้ผมเคยมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ เคยมีปัญหาอยู่หลายๆจุดนะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่หนึ่งที่ผมเจอนะครับ คือปัญหาที่
โอเค อันนี้นะครับคือแค่ลองเทส stream ดูนะครับ สวัสดีคนดูด้วยครับ สวัสดีครับ ดีงับ ดีฮะ สวัสดีครับ ก็อันนี้ผมแค่ลอง test ดูเฉยๆเนาะ แค่ลอง test อะลอง test นี่นะครับ ทุกคนเห็น stream ใช่ไหมครับ นี่นะครับ ทุกคนเห็น stream ใช่ไหมครับ ทุกคนเห็น stream ใช่ไหม ถ้าเห็นช่วยเม้นต์มาบอกหน่อยนะ ผมจะลองอ่ะ ลอง สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูด้วยนะครับ น่าจะเห็นแหละ โอเค อันนี้นะก็ ผมแค่ลองไลฟ์ดูเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ โอเค โอเค เห็นงั้นก็ดีแล้วนะครับ ผมจะได้ดู ผมจะได้นี่ไงผมจะได้มา stream ได้นะ ผมอาจจะ stream ประมาณอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคน ผม stream เดี๋ยวผมค่อย stream นะ อันนี้แค่ลอง test ดูนะครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมอีกประมาณ 5 นาทีเดี๋ยวผม stream จริงๆแล้ว ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ คนดู เป็นอะไรไหมครับ สวัสดีคนดูใหม่ด้วยครับ คนดูครับ ไม่เป็นไรใช่ไหม ใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหม นะไม่เป็นไรใช่ไหม ใช่ไหม โอเค จอดำไปแล้ว ทุกคน ไม่เห็นแล้วใช่ไหมเห็นเป็นหน้าจอดำใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เห็นเป็นหน้าจอดำหรือไม่เป็นครับเม้นบอกหน่อยเม้นบอกหน่อย เห็นเป็นหน้าจอดำไหม ผมจะได้แบบไลฟ์ได้ถูกไง วันนี้คนดู ที่เข้ามาดูนะครับ อ่าฮะนี่หนึ่งทุกคนรู้แล้วใช่ไหม 1.17 อะออกแล้ว ทุกคนรู้ยัง โอเค ทุกคนเห็นหน้าจอดำหรือไม่ใช่หน้าจอดำครับ อ่ะอันนี้ถามเลยเห็นเป็นหน้าจอดำไหม ถามก่อนเลยเห็นเป็นหน้าจอดำไหม ถามอยู่เนี่ย Hello เห็นกันไหมครับ โอเค เห็นเป็นหน้าจอดำไหม ดำ เดี๋ยวผมมาแก้ อันนี้แค่ลองไลฟ์สดดูเฉยๆนะครับ ผมจะลองไลฟ์อันนี้ไลฟ์ Streamlabs นะอันนี้ไลฟ์ Streamlabs <laughs> อันนี้มันเป็น mod โอเค หน้าจอดำใช่ไหม โอเค งั้น ผมจบไลฟ์นะครับขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ฮะ เปิด widget ข้อผิดพลาด ตาบิเลจงกว่าตาบิเลที่แนะนำ โอเค งั้นผมหยุด stream แล้วนะ บ๊ายบาย